เชิญสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูคู่มือการเรียนรู้ภาษาเกาหลีในรายการโฮรังงีผจญภัย จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โฮรังงีผจญภัย สวัสดีเด็กๆ วันนี้โฮรังงีและเพื่อนๆ อยู่กันพร้อมหน้าเลย สวัสดีทุกคน อันยองฮาเซโย
안녕하세요.
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
부모님을 기다리고 있어요.
อ๋อ รอคนมารับกลับบ้าน
자동차.
ชาดงชา รถของใครน่ะ
우리 자동차예요. 먼저 갈게요. 안녕.
ชาดงชา รถมารับหมาน้อยนั่นเอง
열차.
ยอลชา รถไฟ ไม่ต้องบอกก็รู้ ครอบครัวกระต่ายมารับกระต่ายน้อยแล้วจ้า
먼저 갈게요. 안녕. 비행기.
พี่แฮงกี้ เครื่องบินมารับใครเนี่ย อ๋อ พี่แฮงกี้ เครื่องบินมารับแมวน้อยนั่นเอง
먼저 갈게요. 안녕. 자전거.
คมคมปัน ชาจอนก่อ จักรยานกลับบ้าน
먼저 갈게요. 안녕.
오토바이.
โอโทไบ มอเตอร์ไซค์ของครูเต่า
먼저 갈게요. 안녕.
헬리콥터.
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มารับปลาน้อย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
먼저 갈게요. 안녕. 버스.
ใครนั่งรถบัส ปอซื่อกลับบ้างนะ
먼저 갈게요. 안녕.
หนูน้อย นกน้อย ผีเสื้อน้อยนั่นเอง
돼지야, 돼지야, 돼지야. 배.
หมูน้อยนั่งเรือ แพกลับบ้าน
먼저 갈게요. 안녕.
โอ้โห เพื่อนๆของโฮรังงีกลับบ้านไม่เหมือนกันเลย มีทั้งรถยนต์
자동차. 열차.
รถไฟ
비행기.
เครื่องบิน
자전거
จักรยาน
오토바이
มอเตอร์ไซค์
헬리콥터
เฮลิคอปเตอร์
버스
รถบัส
배
เรือ ทีนี้ก็เหลือโฮรังงีและมัลทั้งสองจะกลับบ้านยังไง
걸어갈게요.
คอตตาเดินเหรอแล้วมัลล่ะ
뛰어갈게요.
ตุยตาวิ่งเหรอตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่งวิ่ง อืมมีไอเดียสนุกสนุกทั้งสองสนใจไหม
그게 무엇이에요?
ทำไมไม่วิ่งแข่งกันกลับบ้านล่ะ
달리기 경주요?
ใช่ทาลิกิวิ่งแข่ง
좋아요. 합시다.
ดีเลยพร้อมนะฮานาทูรุเซตขอให้วิ่งแข่งกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะโฮรังงีมัล
먼저 갈게요. 안녕.
ไปก่อนนะบ๊ายบาย